สวัสดีค่ะ น้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองนะคะ ก็จะมารีวิว ก็คือลิปกลอสแคนดี้ยูนิคอร์นใช่ไหมคะ โอเค น้องใบตองอยากรู้แล้วล่ะว่ามันเป็น unicorn ยังไงนะคะ โอเคเราแกะกันเลยดีกว่านะ มันก็ไม่มีพลาสติกอะไรที่แกะยากนะคะ ก็แกะลงไปด้านหน้านี้เลยได้เลย ว้า เทเลยนะ เทเลยนะ อะไรอ่ะ มันมีอยู่สามอันเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะคือขอด้วยดิ อะไรอ่ะ มันมีสามอันเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องลงไปก่อน อ่ะเดี๋ยวตั้งโชว์นะ ตั้งโชว์นะ เดี๋ยวตั้งโชว์เดี๋ยวตั้งโชว์ ตั้งโชว์ มันคืออะไรอะทุกคน ดูท่าทางแล้วมัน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 เป็นน้ำน้ำอะ น้ำน้ำปะใช่น้ำน้ำสีชมพูนะสีชมพูนะคะ เดี๋ยวดูนะอุ้ยมันจะมีแบบโบประดับด้วยนะคะ คือแบบ เอ่อน่ารักฟุ้งฟิ้งมาก <laughs> เลยนะคะ
สีชมพูภาษาอังกฤษอะไรคะน้องใบตอง
พี่ อ่า ว้าว อ่ากิน ไม่ต้องกินแบบจากขวดด้วยนะคะ มันมีไม้ตรงนี้ แล้วก็ จิ้มลงไปแล้วก็ตักมากินเลยนะคะ มันมีไม้ตรงฝาด้วย น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะ เป็นแบบ เป็นแบบ กลิ่นแล้วก็รสชาติสตรอเบอรี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องใบตองจะมา ลองชิมสี สีอะไรดี ติ๊กตักติ๊กตัก นี่ดีกว่า
สีม่วงเหรอคะ
ม่วงม่วงม่วง
ม่วงภาษาอังกฤษอะไรคะ
เออปะปุ๊บปะปุ๊บเพ
เอาดีๆค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูอยู่อะอะไรคะ
พับเพค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นสีม่วงอ่อนนะคะ สีม่วงก็แบบ อันนี้เหมือนแบบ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 เออ โอ้ยืดเลยยืดเลย ว้าว อืม อร่อยมากเลยอ่ะ ยิ่งถ้ามีแบบ น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะคะ แบบติดหลอดเข้ามาเยอะๆ ยิ่งอร่อยเข้าไปเยอะเลยค่ะ นี่ว้าว มันจะเป็นสีชมพูนะแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งน่ารักน่ารักนะคะ อ่ะ แล้ว ว่านะคะ หน้าเนี่ย นี่เป็นลายการ์ตูนม้า unicorn นะคะ ก็ไม่ซ้ำกันด้วยนะอ่ะดูเลยค่ะ ก็ไม่ซ้ำกันด้วยนะคะ นี่ ไม่ซ้ำกันเลยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมสีฟ้ากันบ้างนะคะ ก็ มันจะมีเออแบบเป็นแบบพลาสติก แปะตรงขวดแล้วก็โบให้ไม่ให้มันแบบ โบมันหลุดหายนะ แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นโบแบบนี้เลยนะคะ ถ้าแกะออกมาแล้วนะเราจะหมุนตรงนี้เลยนะคะ หมุนโบไม่ได้นะ เดี๋ยวโบหลุด ตอนแรกๆเนี่ยที่เราแบบซื้อแล้วแกะนะคะ มันคือแบบ แบบแบบแบบ มันน้ำเชื่อมมันจะติดหลอดเยอะมากนะคะ น้องไม่ต้องให้แบบ ป้ายขวดไปไป เออป้ายไปนะคะ ถ้ามันหยุด อืม อร่อย แกะออกมามันก็จะเต็มขวดมากเลยนะ เต็มขวด อืม อร่อย กินเลย อืม อร่อยนะคะ เพื่อนๆก็ ไปซื้อลองชิมลองทานกันได้นะคะ ไปหาซื้อกันได้นะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ที่เราไปลองชิมไปก็ อร่อยทั้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะทำ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ บายบาย อร่อยมากๆเลยนะ ลองชิมลองทานกันได้นะคะ อร่อยมากเลยอ่ะ เป็น แด แดง